สวัสดีพี่เพื่อนครับวันนี้ครับคนค้นพระ อี พี ที่แปดร้อยเจ็ดนะครับแปดศูนย์เจ็ดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ แปดศูนย์เจ็ดนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีแวนเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ มีมวลสารนะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับหมายเลขสามนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญพระพรหมนะครับ เหรียญข้าวหลามตัดนะครับพระพรหมนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับรุ่นแรกนะครับ หมายเลขเจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัดสุราษฎร์นะครับ วัดพัฒนารามปีศูนย์ห้านะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหลวงพ่อพัดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับปีสองพันห้าร้อยสามนะครับวัดเขาบันไดอินนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเบี้ยแก้มีจานนะครับนะครับมีจานเต็มเลยนะครับ เป็นเบี้ยแก้หุ้มตะกั่วนะครับ มีจานเต็มเลยนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับเนื้อผงลงรักนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเตนะครับ ล่างเป็นมังกรนะครับ เป็นเอเป็น เป็นพญานาคนะครับเนี่ย หลวงพ่อเตปีสองศูนย์นะครับต่อโค้ดนะครับ เตคงทองวัดสามงามนะครับ หมายเลขสิบสามนะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับ สิบสี่นะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อนวะนะครับวัดบวรนะครับ มีต่อโค้ดนะครับ วัดบวรนะครับเนื้อนวะนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ สิบห้านะครับเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชเนื้อทองผสมนะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นพระกุนาดูนนะครับ เป็นแผงตัดกุนาดูนนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อออดนะครับ วัดบ้านช้างนะครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อออดนะครับ สภาพสวยนะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับนี่ครับ พระพรหมเนื้อผงนะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ สภาพหิ่งๆเลยนะครับเลี่ยมเก่ามาเลยครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระหูยานนะครับ หูยานพร้อมเลี่ยมเลยนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระกิ่งหลวงปู่เทียมเก้าสิบเก้าปีนะครับ กษัตริย์ราชอยุธยานะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ นะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นพระนำเลิกนะครับ พระกิ่งแก้วจักรพรรดิวังหน้านะครับ จะเป็นเนื้อ นวะนะครับนะครับ เป็นนวะหนึ่งองค์นะครับ จะเป็นพระผงหนึ่งองค์นะครับกิ่งเนื้อผงหนึ่งองค์นะครับ สององค์ก็สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปมาในยี่สิบสามนะเป็น เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่รุ่นสร้างเขื่อนนะครับปีสี่หกนะครับ ตาแร่บางไผ่สร้างเขื่อนนะครับนี่ครับมีหมายเลขนะครับ ปีสี่หกนะครับ สามร้อยนะครับอันนี้กล่องเดิมเลยนะครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปที่ก่อนครับสวัสดีครับ